เหตุใดนะครับราชวงศ์อังกฤษจึงดำรงอยู่มาจนถึงปัจจุบัน ราชอาณาจักรอังกฤษนะครับก่อตั้งในปีคริสตศักราช เก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ภายใต้ระบอบศักดินาสวามิภักดิ์หรือว่าฟิวดัล ขุนนางท้องถิ่นมีอำนาจแทนกษัตริย์ ต่อมาราชวงศ์นอร์มันจากฝรั่งเศสเข้ายึดอังกฤษในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกสิบหก พระเจ้าวิลเลียมที่หนึ่งทำการปกครองอังกฤษแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ดึงอำนาจของขุนนางท้องถิ่นเข้าสู่ศูนย์กลางที่กรุงลอนดอนทั้งหมดทำให้กษัตริย์มีสิทธิ์ขาดนะครับเด็ดขาด ขณะเดียวกันนั้นฝ่ายขุนนางก็มีการจัดตั้งสภาเป็นของตัวเอง เพื่อพยายามคานอำนาจของกษัตริย์ จนกระทั่งในสมัยของพระเจ้าจอห์นพระองค์ต้องการทำสงครามกับฝรั่งเศส จึงเกณฑ์ขุนนางไพร่พล รวมทั้งรีดเก็บภาษีเพื่อนำไปบำรุงกองทัพ ทำให้ฝ่ายขุนนางไม่พอใจ ทำการบีบบังคับให้พระองค์ลงนามในกฎบัตรแมกนาคาตาเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า ทำให้กษัตริย์อังกฤษนะครับไม่สามารถใช้อำนาจเก็บภาษีได้อีกต่อไป ฝ่ายขุนนางอังกฤษมีการรวมตัวกันเป็นสภาขุนนาง ก็ได้ใช้อำนาจแทนกษัตริย์ในกิจการบางอย่างได้ เช่นการเก็บภาษีการทำสงคราม โดยที่กษัตริย์ไม่ได้มีอำนาจสั่งการเองอีก ขณะเดียวกันนะครับสภาขุนนางก็มีการจัดตั้งระบบระบอบการเลือกตั้ง ซึ่งกระทำมาตั้งแต่สมัยยุคกลาง ระบบนี้นะครับทำให้ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ของอังกฤษ สิ้นสภาพเกือบจะทั้งหมด ซึ่งต่อมาสภาขุนนางก็มีการแยกเป็นสภาสามัญเพิ่มมาอีกนะครับ และถึงแม้นะครับว่าบางครั้งที่สถาบันกษัตริย์พยายามใช้อำนาจต่อต้านฝ่ายรัฐสภาแต่ก็ไม่สำเร็จ ถึงขนาดเคยถูกฝ่ายสภาล้มล้างเป็นสาธารณรัฐอยู่พักหนึ่งนะครับในช่วงปี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสาม ถึงปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ต่อมาฝ่ายรัฐสภาก็พยายามจำกัดอำนาจของสถาบันให้มากขึ้น จนนำไปสู่การปฏิวัติอันรุ่งโรจน์ในปี หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด ตรงกับกษัตริย์พระเพทราชาของไทยนะครับทำให้กษัตริย์ไม่มีอำนาจในการเมืองอีกต่อไป พระราชภารกิจทางการเมืองอยู่ภายใต้การชี้นำของสภาที่มีกฎหมายหลายฉบับครอบงำสถาบัน กฎหมายเหล่านี้นะครับมีฐานะเท่ากับรัฐธรรมนูญ ซึ่งอังกฤษไม่มีรัฐธรรมนูญเป็นฉบับทางการ ทำให้การเมืองของอังกฤษนะครับอยู่ภายใต้ระบบรัฐสภาที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรง มีสภาขุนนางเป็นกษัตริย์นะครับ แล้วก็ทำตนเหมือนกษัตริย์ กษัตริย์เองนะครับก็ไร้อำนาจทางการเมือง แต่ยังคงเป็นศูนย์รวมจิตใจเหมือนเดิม รวมถึงการลงพระนามรับรองกษัตริย์ รับรองกฎหมายต่างๆ ดังนั้นแล้วที่หลายคนเห็นว่าในอดีตจักรวรรดิอังกฤษนะครับทำการยึดประเทศต่างๆโน่นนี่ เป็นเพราะกษัตริย์อังกฤษสั่งการหรือไม่ คำตอบนะครับก็คือไม่นะครับ เพราะเป็นกิจการที่ต้องใช้เงินแผ่นดิน ดังนั้นนะครับเป็นงานของฝ่ายการเมืองในระบบรัฐสภา ต่อมาอังกฤษได้มีการตั้งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับขึ้นมาอีกด้วย เพื่อรับภาระแทนกษัตริย์ และก็เป็นหัวหน้าของรัฐบาลโดยตรงนะครับตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีนี้ได้มาจากการโหวตของสมาชิกสภา ซึ่งเป็นแบบอย่างของการแต่งตั้งนายกในระบบรัฐสภา ที่ใช้กันแพร่หลายอย่างทั่วโลกนะครับ ในส่วนของสภาสามัญนะครับ ซึ่งต่อมาก็คือสภาผู้แทนราษฎรก็กลายเป็นสภาของชนชั้นสามัญธรรมดาที่มาจากการเลือกตั้ง และก็ได้ทำการลดอำนาจบทบาทของสภาขุนนางลง จนไม่สามารถมีสิทธิ์เลือกตั้งนายกรัฐมนตรีได้หรือว่าถอดถอนใครก็ได้ จะเห็นได้ว่าสถาบันกษัตริย์อังกฤษนะครับถูกลดอำนาจมาตั้งแต่สมัยช่วงยุคกลาง เพราะถูกฝ่ายขุนนางนะครับใช้อำนาจแทนทำให้กษัตริย์ไม่ต้องแปดเปื้อนไม่ต้องรับผิดชอบเพราะว่าตัวเองไม่ได้ทำจึงเป็นที่มาของคำว่ากษัตริย์ไม่ทรงต้องรับผิดนะครับ The king can do no wrong เพราะว่ามีผู้รับสนองนะครับทุกภารกิจ ส่วนถ้าถามว่านะครับแล้วทำไมสถาบันกษัตริย์ของฝรั่งเศสจึงถูกโค่นล้มทำไมกษัตริย์รัสเซียจึงถูกโค่นล้มทำไมราชวงศ์จีนจึงถูกโค่นล้มเพราะพวกเขายังดำรงอยู่ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ที่กษัตริย์นะครับยังคงมีอำนาจเสมือนตัวเองเป็นกฎหมายดังนั้นความคับแค้นใจการต่อต้านเพื่อให้ได้มาซึ่งระบอบเสรีประชาธิปไตยจึงถูกสาดใส่สถาบันกษัตริย์โดยตรงและส่วนใหญ่ที่ถูกต่อต้านก็มักเกิดในช่วงที่ระบบสาธารณรัฐกำลังเป็นที่นิยมแพร่หลายในตอนนั้นเพราะฉะนั้นแล้วนะครับสถาบันกษัตริย์ไม่ยอมรับปรับเปลี่ยนหรือว่าประนีประนอมก็จะมีแต่การทำลายตัวเองทั้งนั้นดังตัวอย่างที่เราเห็นเห็นกันอยู่นะครับอังกฤษจึงเป็นแม่แบบของระบอบประชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญอย่างแท้จริงนะครับ